สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวๆมาทำอะไรร้อนๆทานกันดีกว่าค่ะ ต้มเส้นไก่ซดร้อนๆรสชาติอร่อยทำกินง่ายๆเหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้เลยจ้า เริ่มแรกตั้งน้ำใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทย น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่เกลือ ซุปก้อน แล้วก็ตามด้วยตีนไก่ ปีกไก่บน พอน้ำเดือดอีกครั้งช้อนฟองออกปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้เราไปเจียวมันหมูกันจ้า ใส่มันหมูตามด้วยน้ำเปล่า เกลือเล็กน้อย แล้วก็เจียวให้ได้สีเหลืองแบบนี้ตักขึ้นพักไว้ ใช้น้ำมันที่เราเจียวมันหมูใส่กระเทียมสับ เจียวให้ได้สีเหลืองทองแบบนี้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ ตีนไก่และปีกไก่บนที่เราตุ๋นไว้เปื่อยดีแล้ว ใส่เลือดหมูและไก่ยอลงไป พอเลือดไก่แล้วไก่ยอสุกแล้วก็นำวุ้นเส้นลงไปลวก วางบนถั่วงอกตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆ ตักน้ำซุปใส่ตามด้วยกากหมูกระเทียมเจียวหอมๆ ต้นหอมและผักชี โรยพริกไทยป่นปิดท้ายได้ต้มเส้นไก่ร้อนๆพร้อมทานแล้วจ้า อากาศหนาวๆแบบนี้ได้ต้มเส้นไก่ซดร้อนๆสักถ้วยหายหนาวเลยจ้า